โอ้ ชอปเปอร์ เพื่อนๆดู เราก็ถ่ายไกลๆนะคะแต่ว่าดูคันนั้นดูคันนั้นเหลืองๆโอ้โหเท่มากเลยไปถ่ายใกล้ๆกูกลัวรถชนเขามาเป็นแบบเยอะมากเลยนะคะดู ตอนนี้กุ้งนางจอดอยู่ที่ปั๊มน้ำมันเนาะ ดูค่ะ โอ้โหเข้ามาจากไหนกันก็ไม่รู้นะคะ โหอย่างเท่อะ ได้แต่ถ่ายไกลๆเนาะ ก็กลัวรถชนเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน โอ้ย โอ้ตาย รถก็จะมา ดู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  โอ้ยเหม็นควันรถเดี๋ยวขอใส่แมสก่อน เพื่อนดูคันนั้นดูคันนั้น โอ้ดูดูดู โอ้โหคันมันเริ่มเลยนะคะดู เขามาจากไหนกันเนี่ย ดูค่ะดู โอ้ตายแล้ว ดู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  เขาจอดเติมน้ำมันนะคะ ก็อยากไปถ่ายใกล้ๆแต่ว่า เกรงใจ รถก็เยอะเกิน ปั๊มนี้รถเยอะเกินไปไหมเนี่ย เราก็อยากไปถ่ายเขาใกล้ๆแต่ว่านั่นแหละดู ดูดีดูดี ฝั่งนั้นก็มีนะคะดูฝั่งนั้นก็มี เขามาจากไหนกันก็ไม่รู้นะคะ ดู เท่มากเลยนะคะดู ดูคันนี้ดูคันนี้โอ้ my god ดูโอ้โห เขาไปจอดรอกันตรงนั้น ดูดู แค่ชอปเปอร์เติมก็แบบว่าเยอะแล้วนะ ถ่ายนิดนึง เราอยากถ่ายใกล้ๆเว้ยเราขอไปถ่ายใกล้ๆ เราอยากดูใกล้ๆ ขอถ่ายตรงนี้แล้วกัน โอ้ดู เท่จริงอะไรจริงค่ะรถจะชนหรือเปล่าไม่รู้นะคะดู ดูใกล้ๆดู Oh my god ดู มาจากไหนกันก็ไม่รู้นะคะดูนี่ กลัวรถชนน่ะอยู่ใกล้ๆขอถ่ายใกล้ๆนิดนึงนะคะ ก็ โอ้โอ้ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว โอ้ดูคันนั้นดูคันนั้น มัวแต่ถ่ายคลิปกลัวรถชนนะเนี่ย ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง โอ้ตายแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฝั่งโน้นก็มีนะคะ โอ้ เติมน้ำมันกันนานเลยนะคะ ได้แต่ถ่ายไกลๆเนาะ กำลังจะไปซื้ออาหารแต่ว่าเห็นก่อนเนาะ โอ้ my god ดูอู้ดูรถคันนี้ดูรถคันนี้ เท่มากจริงๆ โอ้ สุดยอดน่ะ สวยงามน่ะ ตายแล้ว ว้าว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  โห เท่มากเลยนะคะดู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  ผู้หญิงขับด้วยนะคะผู้หญิงขับด้วยนะคะ ดูคันนี้โอ้โหสีแดง โอ้โห ดูรถคันสีแดงค่ะ อยากไปถ่ายใกล้ๆก็กลัวรถชนเนาะ ยังไงอะไร อ๋อ my god โอ้ตายแล้ว ดูมาจากไหนกันก็ไม่รู้นะคะ บังเอิญจริงๆ เนี่ยค่ะดู ใกล้ ดู สุด ดูรถคันสีแดง ถ่าย โอ้ รถมารถมาเขาจอดไหนเนี่ย อะไรเนี่ย เราก็ไม่ยอมแพ้นะคะเราก็ต้องถ่ายเนาะ ไม่กล้าเข้าไปกะถ่ายใกล้ๆนะ ทำไงดีอ่ะ อยากถ่ายรถคันสีแดงมากเลยแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ๆเนาะ ดู รถก็เยอะไปไหนดูสิคะดู รถเยอะสุดๆไปเลยเนาะ อะไรจะเยอะขนาดนี้รถคันนี้ก็จะถอยมาชนกุ้งนางแล้วค่ะกุ้งนางต้องไปแล้วเดี๋ยวขอไปถ่ายใกล้ๆก่อน โอ้ my god ดู โอ้ เขาจะไปไหนกันก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าดีมากเลยนะคะดู โอ้ดีอ่ะโอ้ดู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  โอ้ my god ดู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  เท่มากเลยนะคะดู บังเอิญมากเลยนะคะ ไม่รู้เขาจะไปไหนกันเนาะแต่ว่ากุ้งนางขอถ่ายก่อนแล้วกันเนาะโอ้ยตายแล้ว โอ้ยกี่คันเนี่ยเอารถก็จะชนนะคะมัวแต่ถ่ายคลิปรถก็จะชนเอานะคะ อะไรรถคันสีแดงนี้คือยังไง โอ้ยขอถ่ายนิดนึงนะคะ โอ้ย ดูคันนี้ เท่มากเลยนะคะ โอ้คันนี้ก็เท่ ผู้หญิงใส่ชุดแบบนี้ก็เท่โอ้ตายแล้ว โอ้ยมัวแต่ถ่ายคลิปรถก็จะชนเอานะคะ โอ้ย ดูรถแต่ละคันสิคะเพื่อนๆดู หนังถ่ายไกลๆดู อ๋อเขามาจากไหนกันทำไมเขาพูดอย่างนี้เนาะ โอ้ยตายเขามาจากต่างประเทศเหรอคะเนี่ย ดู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  อุ้ย ดูรถแต่ละคันนะคะเขามากี่คันก็ไม่รู้แต่ว่าเยอะมากจริงๆ ทำไมรถมันเยอะอย่างนี้ ดูดูดู ฝั่งนู้นก็มีนะคะ พี่ขอถ่ายหน่อยได้ไหมคะ
Hello, hello cô.
โอ้ โอ้โห
คนไทยเฮาบ่หรือบ่แม่น
โมแมนโมแมนโมแมนคนไทย
Where you come from?
โอ้โห อันนี้คือ BMW เหรอคะ
Gọi rồi, gọi
โอ้ อ๋อ โอ้ย เขาไม่ใช่คนไทยนะคะ เพื่อนๆ เขาเป็นคนมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ ต่างประเทศนะคะ มาจากต่างประเทศกันนะคะ พี่เขาเป็นคนไทยหรือเปล่า พี่เป็นคนไทยหรือเปล่าคะ ไทยแลนด์ ไทยนะ
Việt Nam đi Thái Lan.
อ๋อ เวียดนาม เขาไม่ใช่คนไทยนะคะเพื่อนๆ เขาเป็นคนเวียดนาม
Xin chào dạ.
Xin chào xin chào อ๋อ เวียดนาม เวียดนาม
Thái Lan.
โอ้ ก็นึกว่าคนไทยเนาะ เวียดนาม โอ้ อ๋อ ไปไหนกันอยากจะถามแต่ก็พูดไม่ออก Where are you going?
Yeah.
Where are you going?
I'm from Vietnam.
Yes, where are you going?
Khe Ôn à? Khe Khon.
อ๋อขอนแก่นขอนแก่นโอเคโอเคโอเค เขามาจากเวียดนามค่ะ เขาจะไปขอนแก่นกันค่ะ เยอะมากเลยเนาะเขาไปกันยังไงเนี่ย มันต้องมีรถ คันนี้ก็ไปด้วยเหรอ รถคันนี้ทำไมไม่มีมาจากประเทศไหนนะรถคันนี้น่าจะมาจากต่างประเทศนะคะ หรือเปล่าเนาะ ไม่เนาะ โอ้เขาจะไปขอนแก่นกันค่ะ ดู ดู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  เวียดนามหมดเลย ไม่มีคนไทยสักคน โอ้ ไปก่อนค่ะไปก่อน กุ้งนางจะไปกินข้าวก่อนค่ะหิวข้าวมากเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะไปก่อนค่ะไปก่อน ต้องรีบไปเหมือนกันเพราะว่าน้องชายรออยู่เนาะต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วไปก่อนแล้วนะคะ say bye bye แล้วบ๊ายบาย ดูเขายังเติมน้ำมันกันไม่เสร็จนะคะบ๊ายบาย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 
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะเราออกก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายโชคดีค่ะบ๊ายบาย อุ้ยดูดูดู อย่างเท่บ๊ายบายค่ะ ไปกันแล้วค่ะเขาไปกันแล้วดูค่ะดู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  ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เย็นแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ นี่ คนนี้ที่เขาบายบายให้เรานะคะนี่โอ้โหรถคันสีขาว โอ้โหคนนี้ขับคนเดียวค่ะ ดู เร็วมากนะคะเนี่ย คุณพ่อกุ้งนางขับ80แสดงว่าเขาขับ เขาเร็วมากดูเขาไปนะคะ ไปแบบชิวๆนะคะดูไม่หมดง่ายๆหรอกค่ะไม่หมดง่ายๆค่ะ มีเป็นกี่คันก็ไม่รู้เยอะมากเลยนะคะ เขาบอกว่าเขาจะไปขอนแก่นนะคะเขาบอกกุ้งนางว่าขอนแก่นขอนแก่นเขาบอกงี้ตอนแรกกุ้งนางก็ไม่เข้าใจนะคะมีอีกคนนึงเขาบอกแปลให้ฟังว่าขอนแก่นขอนแก่น <laughs> ไม่หมดง่ายๆค่ะไม่หมดง่ายๆดู นี่เขาไปแล้วค่ะนี่ แต่เขาก็มี เขามีรถยนต์มาด้วยนะคะรถยนต์ก็มาด้วยหลายคันอยู่เนาะ แต่นี่ก็คือ เนี่ยคันนี้น่ะเนี่ยคันนี้น่าจะมาจากประเทศเวียดนามหรือประเทศจีนนะคะ เนี่ยคันนี้ก็เหมือนกันนะคะมาด้วยกันนะคะสองคันข้างหน้านี้นะคะ เนี่ยเขามาด้วยกันค่ะ นี่สองคันข้างหน้านี้ ไม่น่าจะอยู่ในประเทศไทยหรอกสองคันนี้นะ นี่เขามาด้วยกันค่ะ ดู คันนี้ก็น่าจะใช่ คันนี้ก็ใช่ค่ะ คันนี้ก็ใช่เนี่ย มันไม่มีป้ายแบบกรุงเทพกรุงอะไรนะคะ เนี่ย สีแดงนี่ก็ใช่ค่ะ ไม่หมดค่ะ ไม่หมด เดี๋ยวเขาก็แซงเราขึ้นมาอีกนะคะ เนี่ย ยาวเลยค่ะ ยาวเลยค่ะ เนี่ย เพื่อนๆดู กุ้งนางจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเลยนะคะ นี่แหละ นี่แหละ นี่ คันนี้ก็ใช่นะคะ เนี่ย คันนี้ก็ใช่นะคะ คันนี้ก็มาด้วยกันนะคะ เนี่ย คันนี้ก็มาด้วยกันค่ะ คือว่าเขาก็ save ดีมากนะคะ เขา save ตัวเองดีมาก เนี่ย คันนี้รู้สึกว่าจะเป็นปัญหานะคะ เอาขึ้นรถไปเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ คนขับอาจจะเหนื่อยหรือว่ารถอาจจะมีปัญหานะคะ เขาก็เอาขึ้นรถไปแบบนี้เลยนะคะ มาด้วยกันเยอะมาก คิดว่าทำไมปั๊มน้ำมันรถเติมเยอะจังเลย ก็น่าจะมาจากเวียดนามหมดเลยนะคะ เนี่ยเขามาทัวร์นะคะ ขับมาจากเวียดนามเลยนะคะ นี่เลย นี่เลยนะคะ เขาก็มีแบบว่าพูดภาษาไทยได้นะคะ ดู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  เราไม่ทันเขาหรอกค่ะ เขาฟิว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 ไปเลยนะคะ เพื่อนๆดู ไปแล้วไปแล้ว แต่ว่าข้างหลังเราก็มีอีกเยอะนะคะ เนี่ยข้างหลังก็ยังมีอีกชุดหนึ่งนะคะ เขาก็จะมาเป็นรอบๆเนาะ เพราะว่าถ้าจะมาแบบว่า มาพร้อมกันหมดเลยนะไม่ได้นะคะ เพราะมันเยอะมากเนาะ ต้องออกมาเป็นชุดๆนะคะ ชุดนี้ระวังระวังมอเตอร์ไซค์นั่นแหละค่ะ นี่ นี่นะคะค่ะถ่ายให้ดูนะคะ ไปไกลแล้วค่ะ ไปไกลแล้ว แต่ว่าก็ต้องมีอีก เขาจะมาแบบว่าออกพร้อมกันหมดเลยไม่ได้ เพราะว่ามันหลายคันมากนะคะ เขาอาจจะออกมาทีละ10คันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ๋อแล้วก็มีรถยนต์ตามมา2-3คันนะ ถ้าเกิดปัญหาอะไรเขาก็ช่วยเหลือกันได้นะคะ รถเสียเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบช่วยได้เลยนะคะ ก็มีคนที่พูดไทย ก็มีคนที่สามารถฟังไทยได้พูดไทยได้นะคะกุ้งนางรู้สึกแบบนั้นนะคะ เพราะว่าก็มีคนแปลให้เนาะ ระวัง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 นี่ นี่ฟิวฟิวฟิวไปเลยนะคะ ขับรถค่อนข้างเร็วเลยนะคะ แต่ว่ารถยนต์ก็จะอยู่ช่วงท้ายนะคะ มีปัญหาอะไรก็ช่วยเหลือกันไปเนาะ